สวัสดีค่ะ Rammy DIY ค่ะ วันนี้จะพาทำพวงมาลัยธนบัตรแบบง่ายค่ะ วัสดุของเราก็จะเป็นซองแก้วใสความกว้างอยู่ที่3x6 นิ้วค่ะ แบงค์50 1,000 บาทค่ะ แล้วก็จะเป็นเทปใสนะคะ วิธีทำอันดับแรกเลย เราจะนำแบงค์50 สอดใส่ในซองแก้วใสค่ะ ซองแก้วใสนี้นะคะ เราก็หาซื้อได้ตามร้านขายวัสดุเครื่องเขียนการเรียนค่ะ1ห่อเขาก็จะขายอยู่ 20 บาทค่ะ ก็จะมีประมาณ 40 ซองค่ะ เราสอดเข้าไปก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เรานำแบงค์50 มาวางเรียงต่อกันค่ะ อันนี้เราจะทำเป็นสายคล้องพวงมาลัยนะคะ เรานำวางเรียงต่อกันค่ะ ประมาณ 7-8 ใบนะคะ แล้วให้เราดึงเทปใสนะคะ มาแปะติดไว้ทั้งสองฝั่งนะคะ ถ้าจะให้ดีเมื่อเราติดฝั่งนี้เสร็จแล้ว เราก็พลิกกลับด้าน แล้วแปะอีก2ฝั่งด้านหลังนะคะ ค่ะ เราทำได้แล้ว4อันนะคะ 4ใบแล้วก็จะนำมาต่อวางต่อกันอีกนะคะ เราจะวางเรียงต่อกันอีกแบงค์50 อีก4ใบค่ะ เพื่อความสวยงามนะคะ ให้เพื่อนๆเรียงให้เป็นระเบียบนะคะ จะได้สวยงามค่ะ เวลาที่เราทำออกมาแล้วนะคะ พวงมาลัยของเราก็จะสวยค่ะ แล้วให้เรานำเทปใสนะคะ มาแปะติดไว้นะคะ เราแปะติดไว้ทั้งสองฝั่งค่ะ ได้แบบนี้แล้วเราก็จะนำมาต่อกันค่ะเราก็จะแปะติดไว้ทั้งสองฝั่งนะคะ นี่ ตอนนี้เราก็ได้สายคล้องคลอที่ยาวแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะทำเป็นอุบะของพวงมาลัยค่ะ เราก็จะนำแบงค์50 มาวางโค้งๆเข้าหากันค่ะ คล้ายๆในลักษณะเหมือนแบบครึ่งวงรีค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะวางเรียงใบที่4นะคะ ต่อมาก็จะเป็นใบที่5เราจะวางเรียง5ใบ6ใบก็แล้วแต่เรานะคะ แล้วแต่ที่เราชอบเลยค่ะ ค่ะ อันนี้เราก็จะวางเรียงประมาณ6ใบนะคะ แล้วเราก็จะนำเทปใสมาแปะติดยึดไว้ค่ะ เราจะแปะติดเทปใส2ชั้นด้วยกันนะคะ เพื่อความแน่นหนาถาวรและแบงค์ไม่หล่นหลุดร่วงนะคะ ให้เราพลิกกลับด้าน แล้วนำเทปใสมาแปะติดยึดไว้ให้แน่นนะคะ ได้แบบนี้แล้วให้เราพลิกกลับอีกครั้งหนึ่ง แล้วเราก็จะนำแบงค์50มาวางเรียงต่อด้านล่างค่ะ เพื่อความสวยงามค่ะ อันนี้เราจะทำเป็นโอบะ2ชั้นนะคะ ค่ะ เราก็จะวางเรียงกัน ให้ข้างล่าง เยอะกว่าข้างบนค่ะ ข้างบนก็จะถี่ๆกันนิดนึงนะคะ ค่ะ ก็จะวางประมาณนี้เลยนะคะ ค่ะ แล้วจัดให้สวยงามค่ะ แล้วให้เรานำเทปใส มาแปะติดยึดไว้ให้แน่นค่ะ อันนี้ให้เราแปะติดตรงกลางด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาที่ เรานำไปคล้องพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยของเราก็จะไม่หลุดร่วงค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำสายพวงมาลัย มาวางต่อกันเลยค่ะ แล้วเราก็จะนำเทปใส มาแปะติดยึดไว้ให้แน่นค่ะ เราจะยึดไว้ทั้งสองฝั่งของพวงมาลัยเลยนะคะ ค่ะ เมื่อเรายึดไว้เสร็จแล้วเราก็จะนำริบบิ้นโบนะคะ มาปักตรงกลางค่ะ ค่ะ แปะลงไปเลยค่ะ แค่นี้ค่ะก็จะเป็นวิธีการทำพวงมาลัยเงินหรือพวงมาลัยแบงค์สำหรับให้เพื่อนในวันรับปริญญาหรือวันปัจฉิมนิเทศ หรือให้นักร้องก็ได้เหมือนกันค่ะ คลิปนี้นะคะ ถ้าเห็นว่าดีและมีประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ Rammy DIY ด้วยค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ